สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผม mango gaming นะฮะ อยู่กับ Aonly Channel นะครับ อ้าว คุณ Aonly คุณสตาร์ทรถแซวผมเหรอ
<laughs> เขาเรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมฮะ
อ๋อ ทักทายแฟนๆช่อง
เออ
Mango กับช่องตัวเองนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ Aonly Channel นะครับ อยู่กับ mango gaming นะครับ กับเกม American Truck Simulator นะครับ เกมที่จะทำให้คุณเป็นคนขับรถหัวลากอย่างสมจริงในอเมริกานะฮะ
อ่า อ่า ก็วันนี้เราอยู่ในรัฐอะไรนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่ในรัฐโอเรกอนฮะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปส่งงานที่รัฐบาร์บีคอนใช่ไหมฮะ
อ่าใช่เอ้ยไม่ใช่ ในโอเรกอนนี่แหละฮะ
อ๋อไม่ใช่
นี่
อ๋อ อันนั้นมันปิ้งย่างใช่ไหม
อืมเอาซะหิวเลยฮะ
เออ
อืมยังไม่ได้กินข้าวอยู่
แต่วันนี้เราอยู่ที่ Crossline Mining อ๋อ ยังไม่ได้กินข้าวฮะ ผมก็เล่นมุก มุกออกแนวหิวเลยนะ
ใช่
เออ ก็วันนี้เราอยู่ที่บริษัท Crossline Mining นะครับ ในเมือง เมือง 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 เมืองอะไรนะอ้น
เมือง
ลืมชื่อเมือง
ออน ตาริโอ
อ่า ออนตาริโอ นะฮะ ในโอเรกอนนะ เดี๋ยวจะไปส่งงานที่เมืองดอเลสนะฮะ ดอเลสนะ บริษัท Sunshine Corp ก็ยังอยู่ในรัฐโอเรกอนเหมือนกันนะครับ ระยะทางก็ สี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลหรือ สองร้อยแปดสิบสอง ไมล์ ในอันนี้ใบงานนะครับ ก็ชื่องานมันชื่อ Moving Container นะ แต่ข้างในไม่รู้เป็นอะไรนะเนี่ย มันคือเหมือนกับคอนเทนเนอร์ที่เก็บพวก เนี่ยข้าง ข้างตู้มันเขียนว่า U-Box Portable Storage นะฮะ น่าจะเป็นแบบเอาไปไว้ตู้ที่ไว้เก็บพวกสต็อกสินค้าเนาะ
ใช่ใช่ฮะ
คิดว่านะฮะ อ่า เดี๋ยวไปดูหน้างานกันว่าเอาไปส่งเป็นแผนงาน แต่ Sunshine Corp นี่รู้สึกจะเป็นบริษัทไอ้นี่นะ ที่ทำพวกบ้านน่ะ ก่อสร้างบ้านนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เนาะ ใช่ไหม Sunshine Corp
น่าจะเป็น
Sunshine Corporation
อ่าฮะน่าจะทำเกี่ยวกับ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
พวกสร้างบ้านที่ใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์
อ่า อ๋อ โอเค ก็น่าจะเอาไอ้นี่ไปชุดเก็บพวก part part พวกซ่อมบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูกัน ไป
เก็บอะไรเก็บเก็บอะไรก็ช่างมันเถอะเรื่องของมัน
นะฮะ
<laughs>
อ่า เราก็อธิบายก็ดูเข้าใจนิดนึงไงอะไรประมาณนี้นะฮะ
คนดูบอกคนดูบอกเก็บอะไรก็เรื่องของมันเถอะรีบไปสักที
อ๋อ จะดูแล้วใช่ไหม จะดูแล้วใช่ไหม โอเค ไป โอนำไหม
ผมอ่ะ
ผัดกัน ได้ได้ โอนำก่อนมั่ง ผัดกัน ผัดกัน
ไม่มีตัณหา
อ้าว ลืมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะ ว่ารถ รถที่เราขับวันนี้เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ อ้นยังอยู่ใน Volvo วี เอ็น แอล เหมือนเดิมนะครับ ผมอยู่ใน Volvo หัวปลาดุกเนี่ย
ทำไมฮะ
เออหน้ามันเหมือนปลาดุกนะ
นะ
ลองดูดิเนี่ยรถผม
อ๋อหน้าเหมือนปลาดุกอะ
ใช่ แบนแบนแบนเหมือนปลาดุกฮะ
อ่าเลี้ยวซ้ายนะครับอย่าตรงไปนะ
โอเคครับ วันนี้เราออกหน้างานกันประมาณตีสอง จะตีสามแล้วนะคุณผู้ชม ตีสามแล้ว เดี๋ยววิ่งไปสักพักก็น่าจะลุกแจ้งนะฮะ
ทำไมฮะ
รุ่งเช้าไง
อ๋อรุ่งเช้านึกว่า
ภาษาอ่าภาษาอีสานเขาเรียกแจ้งแจ้ง
นึกว่าจะนึกว่าเล่นมุกอะไร
<laughs> ภาษาวะ
โอ้ย
ผมเว่าภาษาอีสานเนี่ย
อืม ชะลอหน่อยนะครับ
ครับผม อันนี้งานที่เราลากก็ไม่หนักมากครับ
รถ รอเลี้ยวฮะ
รถคนจีนใช่ไหม
อ่าใช่รถคนจีนรถรถรถรอเลี้ยวอ่ะรอเลี้ยวอ่ะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราเราจะเลี้ยวซ้ายนะ
<laughs> โอเคครับผม
เลี้ยวซ้ายผ่านตลาด
ตลอด
อ๋อ เอาแล้วใครตามผมมาเนี่ย คนจีนเหรอ
รถเก่งฮะ ไม่ใช่รถคนจีนตามไปฮะ
มีรถซ้ายมือนะครับมีหัวลากสองคัน
ครับผม โอ้ โอ้คันนี้เอา double double trailer มาเลยฮะ double trailer เฮ้ยนี่ไปส่ง Sunshine Corp เหมือนกันปะเนี่ยเอาไอ้ panel panel ไปส่งเนี่ยไอ้ผนังเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มัน เขาเรียกอะไรนะ เอ่ออะไรโฮแอปพลิเคชันอะ
อืม
คล้ายๆ วอลเปเปอร์อะ
อ่า อยากรู้ไหม
นะ
ครับ
โทรถามมันใช่ไหม
เอ่อไม่ไม่ใช่ฮะขับตามมาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้มันไปส่งไหน
<laughs> อ๋อ อ๋อโอเคนะ <laughs> พอดีเราไม่ถึงปลายทางเราพอดีนะ
ระหว่างที่เราขับไปแล้วก็จิบไปนะฮะท่านผู้ชม
นะฮะจิบอะไรฮะโค้ก
น้ำน้ำเปล่าน้ำเปล่าอืม
อ๋อ โอเคครับ
ตื่นมาจะกินโค้กเลยเหรอมันก็ไม่ใช่หรือเปล่าอืมกินนงกินน้ำกินอะไรรองท้องก่อนนะ
นะฮะ นะครับ ผม เมื่อคืน เมื่อคืนผมดื่มมาหนักฮะร่างกายขาดน้ำตาล
ดื่มอะไรมาฮะ
<laughs> ดื่มไหมวิสกี้ฮะ
อ๋อวิสกี้
วิสกี้
ระดับผมนี่ไม่กินหรอกวิสกี้ผมกินลำดีกว่าเป็นหมูฮะ
กินอะไรฮะ เฮ้ย <laughs> นึกว่ากินเหล้าขาว
เออ ผมไปแย่งอาหารหมูกินลำ
เฮ้ย
อืม
<laughs> ลำสวยไหมฮะ
เออใช่อะลำสวยปวดเฮ้ไม่ใช่คนละลำฮะ
ไม่ใช่เหรอคนละลำอะ
เออพูดพูดอย่างนี้ระวังเจอลำนะฮะ
เฮ้ยลำอะไรฮะ
ลำแข้งฮะ
<laughs> เฮ้ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
โหดจริงๆเลย
อ้าวมีรถจอดทางรถจอดหรือรถอ๋อรถช้ารถช้า
แซงเลยครับเนี่ยผมอยู่แซงมาเลยแซงเลยออกได้
ชะลอนะครับชะลอนะ โอเคโอเค
ผมอยู่ซ้ายพอดีกำลังจะว่าจะเข้าท้ายคุณอยู่
ชะลอชะลอ มันช้าอะไรของมันกันไม่รู้ฮะ
โอเคครับผม น่าจะแบบชะลอ
เขาไอ้นี่หรือเปล่า
ติดเทรลเลอร์เปล่า
กำจัดความเร็วหรือเปล่า
จำกัด
อ๋อ ไม่รู้ติดอะไรนะ น่าจะน่าจะติดพวกไก่ฮะ
นะฮะ ยาวเลย
ใช่
ฮะ
น่าจะมีน่าจะมีไก่มาขับรถฮะพวก
เฮ้ย
ไก่อ่อนฮะ
อ๋อ
อืม
โอ้โอ้เบรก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 
ก็ดูข้างหลังเลยนู่น
เออยาวบืด โอ้รถเยอะฮะรถเยอะ
อ๋อผมรู้แล้วเขาไปไหนกัน
รถห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปไหนฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไป
อ๋อ
ไอ้นี่ช่วงเทศกาลสงกรานต์รีบกลับบ้านกัน
อ๋อเริ่มทยอยกลับแล้วเหรอ
อ่า อ่าใช่เริ่มทยอยกลับแล้ว
นี่นี่เพิ่งวันที่เท่าไหร่เอง
<laughs>
<laughs> วันที่เท่าไหร่ที่เจ็ดนะ เจ็ดหรือแปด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 อ๋อ
แปดแล้วแปดแล้ว
เออแต่บางคนเขาก็แบบลางานกลับก่อนนะหนีรถติดใช่ไหม
ใช่ฮะ
เราต้องติดอยู่แล้วนะถ้าไม่ติดจะกลับกลับยากนะต้องเรียกช่างเรียกอะไรมาดูให้นะ
อืมไม่ใช่คนละติด
ครับอ๋อคนละที่ <laughs> แล้วหน้าวิธีฐานชั่งน้ำหนักกระโดนไหมเนี่ยเรา
ที่ฝั่งนู้นนี่
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ๋อฝั่งเราไม่มีฮะ
จะเลี้ยวเข้าไปช่างไหมล่ะ
เนี่ยไม่ไป
<laughs>
<laughs>
เอ๊ะ เหมือน มีด่านข้างหน้าหรือเปล่า
มีไหมฮะ
ไม่แน่ใจฮะ
ถ้ามีแล้วผมจะได้ บังเลนขวาไว้ให้
อ๋อเป็นป้ายเป็นป้าย
อ๋อโอเค
ตรงนี้ขับได้หกสิบห้า แซงสองคันหน้านี้ได้ไหมเนี่ย
อ่าเข้าหลังมันก็ได้นะผมบังให้อยู่เนี่ย ก็จะเข้าหลังมันนะ
อืม มันช้าสิอ่ะมันแรงแล้ว
โอเค
เอ้ยยังไงวะเนี่ย
ได้ได้ <laughs> เดี๋ยวกลัวจะกลัวเราจะแซงอะไรทันทีเลย
ผมจะแซงพี่ก็แรงนะโอ้ชะลอนะฮะ โอ้อันตรายฮะ
โอ้โอ้โอ้มันเบรกเลยเวน <laughs> ต้องออกไหลทางเลยฮะ โอ้ยรถเก๋งเข้ามาทำไมเนี่ยอย่างนี้ตกใจหมด ออกไป ออกไป
<laughs> ข้างหลังมีอะไรกันนะ
<laughs> เอ คันตรงเมื่อกี้ครับ ที่ตีคู่คุณนะมันเบรก
อ๋อ
เบรกหัวทิ่มเลยผมต้องโยกออกไหลทางไม่งั้นตำตูดแน่
ไอ้ข้างหน้าผมก็ขับแปลก
เออ
ๆผมทิ้งระยะห่างดีกว่าเดี๋ยวผมชิดขวานะ
ค่อยๆไปฮะ ใจร่มๆได้ได้ได้ชิดมาเลย
ขับไปเรื่อยๆดีกว่าฮะเรื่อยช้า
นะฮะ
เรื่อยช้าๆได้พาเล่มงาม
ใช่ หักนะ อืม ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> พูดว่าไงอ่ะ
อะไรนะ อะไรช้าๆได้พาเล่มงามนะลืมแล้ว <laughs> ลืมสำนวน
อ้าวเวรกรรม ช่างมันเถอะ
<laughs> เออ
ลืมลืมมันไปซะ
เออ
<laughs> คิดว่าไม่ได้พูดแล้วกันนะ
<laughs> เช้าพอดีเลยเห็นไหมแหม
เอ้าท่านผู้ชมครับ ตื่นไปทำงานได้แล้วเช้าแล้ว
นะฮะใช่นี่ <chuckles> เขาตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ยังไงเขากำลังทำงานเขาก็เปิดคลิปเราดูเราสองคนดูกันนี่ไง
อืม ท่านผู้ชมบอกว่าไม่ได้อยากจะดูหรอกตอนนี้มือไม่ว่างถ้าว่างมาเลยจะปิดคลิปตอนนั้นแหละ
นี่ อะไรอ๋อ
<laughs> พูดมากเหลือเกินเออเผลอนิ้วไปโดนแล้วนายสั่งงานพอดีอะไรเงี้ย
เผลอนิ้วไปโดนใช่ไหม <chuckles>
ปิดไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็โอเคนะ โอเคนะ
กำลังใส่นี่ไงหูฟังบลูทูธไงเปิดในคอมอะไรเงี้ยเออแล้วแบบ YouTube มันดันไปเจอพอดี
อ๋อ นะฮะ
อ่าแล้วแต่แบบตัวเองก็เดินไป
<chuckles>
แม็กไอ้แม็กแม็กหัวมุมอยู่
อ่าไปทำนู่นทำนี่
อ่าเดินมาปิดไม่ได้อะทน
อ่าฮะ
ทนฟังเราไปก่อนนะอืม
อ่ายังไม่ว่างปิด
อืมอย่างน้อยน้ำในหูเราก็ทำให้น้ำในหูไม่เท่ากันนะ
<chuckles> เออทำไมฮะ
ไม่อะไรฮะ <laughs> พูดไปกันแหละ
<chuckles> อ๋อเหรอเฮ้ย
คุณไม่แก้เลยจบแล้ว
<chuckles>
มะม่วงไม่แก้มุกเลยฮะท่านผู้ชมช่วงนี้มะม่วงแก้แต่ผ้านะ
<chuckles> ช่วงนี้เออเออไงไม่รู้อะ
นี่ตั้งแต่หลังแผ่นดินไหวมานี่คุณรู้สึกจะแบบ รู้สึก
<chuckles>
เออดีเลย์ดีเลย์ไปหมดเลยฮะ
รู้สึก รู้สึกแปลกๆใช่ไหม
เออ ยังไม่หายฮะอุ้ย
รู้สึกเปเรบเปรบ
โดนไหมเนี่ย อ๋อเรียบร้อยขวัญใจด่านช่างไม่เหลือฮะ
โดนไหม อ่าไม่เหลือครับโดนเหมือนกัน
แค่นี้ยังต้องช่างอยู่เหรอ
เออ ตันแปดเองเนี่ยบรรทุกมาเนี่ย
เดี๋ยวผมจ่ายพันหนึ่งแล้วจบๆเลยได้ไหม
เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวไม่ไม่คุ้ม
โอ้ไม่คุ้มเหรอ
ไม่คุ้มค่าวิ่งงานนะ
<laughs> เผื่อผมจะได้นี่สติกเกอร์ตัวทีมาใช้ครับ
เฮ้ย ตัวลันโต้นะ <chuckles> ตัวที
ไทยแลนด์
โอ้รถ รถที่นี่สวยจังเลยรถตำรวจ ลายสวยจังเลย สิบเจ็ดตันอ้าวทำไมสิบเจ็ดตันอ๋อรวมทุกอย่าง
หลายสวย
ตกใจ ว่างานไม่ถึงนี่หว่า <chuckles> รวมหัวรวมหางรวม นี่
ตู้นี้ก็สวยนะไอ้ตู้ลายไม้ๆเนี่ย
เออเออใช่ใช่ ของบริษัทอะไรเนี่ย วอลอะไรวอลอ๋อเบรกเบรกเบรก
โอ้ sorry sorry
วอร์เดน วอร์เดนนะ
ให้มันไป ให้มันไปก่อน
อ่า
ชมเพื่อนๆชมเพื่อนๆระวังนะครับอย่าไปอยู่ใกล้ล้อนะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวโดนล้อ
เขินแย่เฮ้
เฮ้ย มะม่วงขับรถไปก็ตบยุงไปนะท่านผู้ชม
ทำไมฮะ
ได้ยินเสียงแปะแปะนะ
<laughs> มุกมันฮาจัดใช่ไหม
เออ
เงียบจนเงียบจนเสียงได้ยินได้ยินเสียงยุงบิน <laughs> เงียบจนได้ยินเสียงยุงบิน
นี่เป็นมุมหน้ารถนะท่านผู้ชมกลับก่อนนะอุ้ยกลับปุ๊บโค้งปั๊บเลย
<laughs> เกือบแล้ว
ปวดหลังเลยทีเดียว
ทำไมฮะ
ทางโค้งอะ
โค้งเฮ้ยไม่คนละโค้งอันนั้นมันโก้งโค้ง
อ๋อ โค้งอันตรายนะครับตรงไปโอ้
นะฮะ
เนี่ยอันตรายจริงด้วยอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
มีประเทศมาฮะ
เบรกนะเบรกนะเบรกนะ
ครับผมอ๋อรวบเลน
ผมไปดูให้ มันต้องมีอะไรสักอย่างอีกตรงนี้อีกแล้ว
ประเทศประเทศ
บินไปดูก่อน
นี่นะมันติดอยู่แค่ตรงนี้แหละ น่าจะออกหลายทางครับ
มีอะไรกัน โอ้ยมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
น่าจะเบียดกันตรงทาง เออมาออกหลายทางเลยมาผมบังให้แล้ว ขวาเลยขวาเลย ใช้โดรนบินไปดูมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ฮะมี ไบเกอร์ล้มอยู่คันนึงฮะ
อ่า
เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยเขาแป๊บนึง
ไม่ช่วยแล้วช่วยซ้ำ
ใช่
เฮ้ยใจเย็น <laughs> ขวางถนนเลยเหรอสองเลนเลยเหรอ
เป็นเดียวแหละนี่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  เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเหยียบเหยียบเหยียบเท้าเหยียบเท้าเหยียบเท้า
อ๋อ แล้วมันไปไม่ได้นี่ไง เฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าไปเหยียบเขาครับ <laughs> เดี๋ยวรอกู้ภัยกู้ภัยมาเก็บฮะ
<laughs>
<laughs> เอาดิรถบรรทุกมันก็มาได้มันไม่มานะ
เออนั่นสิ ผมก็งงกับมันเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวผมโทรแจ้ง
มันเป็นอย่างเงี้ย
โทรแจ้งก่อนนะให้เขามาเคลียร์
ต้องใช้นี่ไหมคลินิกเคลียร์
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ยาสระผม
อ๋อ
โอ้ถนนโล่งเลยทีเดียว
อ่าดีละ
แจ๋วเลย
ขับสบายฮะ
<laughs>
นี่ไงมีทางไปทางขวาแล้วนะลองดูดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่ใช่ทางลัดฮะ
<laughs> อ๋อมีทางลัดเหรอ
<laughs> นี่ ทางรถเบรก โอ้เราจะเจอฝนอีกไหมเนี่ยดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาก
นั่นน่ะสิ ตอนนี้ขับได้
อืม
เจ็ดสิบหรือเปล่า
อืม
เจ็ดสิบรถเล็กหกสิบห้ารถบรรทุก
น่าจะใช่อ่ะเนี่ย มันขึ้นเดี๋ยว ห้ามขับต่ำกว่าหกสิบห้าไมล์มันเขียนไว้
เฮ้ยทำไมมันมาขับมาตามมาไวจัง
เฮ้ย เดี๋ยว เออใช่ ใส่เคลียร์แล้วมั้ง
อืม
มีคนช่วยยกมอไซค์ขึ้นแล้วมั้ง
คนขับมอเตอร์ไซค์เป็นไงบ้างฮะถามเขาสิ
<chuckles>
ยังครบสามสิบสองหรือเปล่า หรือว่ามีชิ้นส่วนเพิ่มขึ้นมา
อืม เมื่อกี้อาจจะแบบว่า รถล้ม ล้มทับขาอยู่ไง ลุกไม่ได้
อ๋อ
อ่า มีคนลงไปช่วยก็โอเคฮะ
อ๋อโอเคโอเค ผมกลัวว่าแกจะไม่ครบสามสิบสองสิบางทีก็ขาดบ้างเกินบ้างอะไรเงี้ย
<chuckles> <chuckles>
คุณเคยเห็นเปล่าเออรถล้มแล้วเอาอวัยวะงอกอ่ะ
เฮ้ย มีด้วยเหรอ
เฮ้ยมีมีมี
<chuckles> อะไรมันงอกมาฮะ
เอ่อมีเหล็กแทงอยู่ที่ขางอกออกมา
แฮ่ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เรียกการรักษา
โอ้โหนี่เลยการรักษา
โอเค อืม มันแดดไม่ออกเลยอะ
พายุเข้าหรือเปล่าเนี่ย
อืม นั่นสิ
เดี๋ยวจะแซงออกไปทางซ้ายนะครับถ้ารถข้างหน้าช้านะ
ครับผม อืม ซ้ายล่าง ซ้ายว่างอยู่นะตอนนี้
ไป
ออกเลย ออกเลย
แซงโลดตรงนี้ขับได้หกสิบห้าไมล์
ครับผม
อ้าวพี่จะเลี้ยวใช่ไหมอ้าวดีครับ
<chuckles>
ดีมาก พี่เลี้ยวผมไม่ว่าแต่ถ้าผมแซงแล้วพี่แรงนี่ผมโกรธนะ
เออ พอจะแรงแซงทันทีใช่ไหม <chuckles>
พอจะแซงแรงทันที
อ๋อ อ๋อ
นี่ เนี่ยเหมือนฝนจะตกเลย
ใช่ มืดเนี่ย มืดตึ๊บ
อืม
มืดตึ๊บเลย เนี่ยคุณผู้ชมเช้าแล้วผมให้ดูวอลโว่หัวปลาดุกนะเป็นแบบนี้ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบรกดูได้ไหม
วอลโว่หัวปลาดุก ไม่ ไม่ต้องละ
<laughs>
<chuckles> วอลโว่หน้าปลาดุกมันเรียกหน้าปลาดุก
ระวังโดนตะขอเกี่ยวปากนะฮะ
ไม่ ไม่ใช่ โอ้ เกือบ มัวแต่ดูข้างหน้า เกือบ <chuckles> ทางโค้งก็ไม่บอก
เอ้า
อี
ผมบอกแค่ทางแยกหรือเปล่า
<chuckles> อ๋อ ไปดูมุมหน้ารถอยู่อะเมื่อกี้
มันก็ไม่ใช่โค้งอันตรายเลย
เหมือนอ้นเหมือนอ้นเมื่อกี้ ไปดูมุมหน้ารถ <chuckles> หันกลับมาทางโค้งเลย
โอ้โอ้โอ้ จิบน้ำนิดเดียวเป๋เลย
นี่ <chuckles> เจ็ดโมงครึ่งนะฮะตอนนี้
เลขครึ่งไปไหนฮะ
อ่า อีกครึ่งเดี๋ยวไปซื้อที่หลัง เฮ้ ไม่ใช่
อุ้ย คันนี้มัน Family Car นี่หว่า รถครอบครัวนั่งกันมาสามคน
ทำไมฮะ มาเต็มรถเลยเหรอ
ใช
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีมากกว่าหนึ่งคนแล้วเหรอ
่ เฮ้ยเนี่ยคันนะไอ้กระบะแดงเนี่ยสามคน
<chuckles> เมื่อก่อน เออแสดงว่า เพิ่ม เพิ่มจำประชากรในรถมาแล้วเมื่อก่อนจะมีแค่คันละคนใช่ไหม อ๋อคันละสองคนก็มีนี่หว่าใช่ไหม
นี้ คันละสองคนก็มี
เออเออใช่ใช่ใช่ ไม่ค่อยได้สังเกตเนี่ย
หมดแต่สังเกตคนขับนะคนไหนสวยก็เอาคนนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เอ๊ะไม่ใช่
โอ้ทาง นี่เป็นอะไรนะ
วิ่งรถไฟอะขวามือ วิ่งข้างบนนะเห็นไหม
ลองดีใจด้วยเป็นเด็ก
อืม
เห็นแล้ว
อ่าใช่ใช่ เด็กๆเห็นรถไฟก็จะดีใจนะฮะ <chuckles>
<laughs>
เจอยากกว่าเครื่องบินอีกนะเอาดีๆ <chuckles> เครื่องบินนี่ยัง
อืม
<chuckles> เจอง่ายนะฮะรถไฟนี่ อะไรก็อยากนั่งรถไฟเที่ยวนะ
ลองไปแคมป์กันดีกว่าฮะ
นะฮะ
จะไปนู่นจะไปนี่ไม่ได้ไปสักทีท่านผู้ชม
<chuckles>
มัวแต่มาวิ่งงานวิ่งงงวิ่งงานใช้หนี้กันอยู่ฮะ
เออ ใช่ครับ
พอจะถึงพอมีตังค์นิดมีตังค์นิดมีตังค์หน่อยก็ไปหมดกับร้านนวดนะ
อ่า
ผมบอกให้คุณนวดธรรมดาก็พอคุณชอบเบเบิลไง
ทำงาน ทำ <chuckles> ผมชอบนวดฮัทพัดพัดพัดศาสตร์พัดศาสตร์
ฮะ
<chuckles> มัสตาร์ด
มัสตาร์ด
มัส
มัสซาด
มาออมัสตาร์ดนะมัสตาร์ดนะ
เออ
นี่คือมัสตาร์ดที่ใส่นั่นนะแฮมเบอร์เกอร์
ไม่ใช่
<laughs> เห็นเขาเรียกมัสตาร์ดมัสตาร์ดกันผมก็มัสตาร์ดมั่ง
อืม
ไอ้สองนี้สองคันนี้มันมีเรื่องกันมาป่ะวะเนี่ย
ทำไมฮะ
ขับมาเร็วๆอยู่ดีๆไอ้มาแตงมันเบรกฮะ <chuckles> คันขาวจะทิ่มตูดเอา
เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาเบรกเพื่อที่จะมัดมัดแตงให้มันแน่นๆหรือเปล่า
ไปละไปละ อ๋อเอ๊ะไม่ใช่หมายถึงยี่ห้อรถ
ออกมาถึงยี่ห้อรถอ่ะ
เออ
สงกรานต์ท่านผู้ชมมีโปรแกรมไปไหนกันบ้างหรือเปล่าฮะยังไงก็ขับขี่ปลอดภัยนะฮะ
เลย เออ
คิดอะไรไม่ออกก็คิดถึงเราสองคนด้วยนะมุก
ถูกต้องฮะ
ฝืดๆขับไปก็ลองเล่นกับภรรยาเล่นกับลูกที่บ้านได้นะฮะ
<chuckles> อ่า
รับรองโดนตบแน่นอน
โอ้ เออด้วย
<laughs>
<chuckles> มุกไม่หาพาเครียดใช่ไหม
กำลังกำลังทะเลาะกันอยู่อะไรอย่างนี้นะ
<chuckles> สงกรานต์เราก็ไม่ไม่หยุดลงคลิปนะฮะ ไม่ได้ไปไหนก็มาดูย้อนๆหลังได้นะฮะ
อืม
นั่งดูไปจิบเครื่องดื่มเย็นๆไปนะอ้นนะ
ใช่ฮะเพราะว่าเราสองคนก็อัดคลิปไปจิบเครื่องดื่มเย็นๆไปฮะ
จะได้หลับนะฮะ อ่าอ่าใช่ฮะ
อ่า
จิบโค้กจิบแฟนต้า จิบมิรินดาอะไรประมาณนี้
อืมใช่ฮะถ้าแบบเอาแอดวาน
ที่พูดมานี่ไม่ใช่เลยนะ
อ่าพูดมานี่ไม่ใช่นะเราไม่ได้จิบนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่เลย <laughs> เราจิบเราจิบอ่าน้ำบูดูอะ
อืม
น้ำอมฤต
ลองเราก็จิบไอ้พวกนี้ครับอ่าอะไรนะ อ่าพวกสิงช้างเอ่อม้า
อ่าอ่าเอะเอะเอะไม่ใช่
อ่าม้านี่เราดูดนะ ชะลอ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 เอ้ยเบรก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 
<chuckles> อ๋อ โอ้ชะลูชะลูชะลู
เบรกเลยเบรกเลย
โอเคครับ
มีอะไรกันเนี่ยอุบัติเหตุอ่ะ
อ๋อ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  อ่ะซ้ายมาเลยครับซ้ายมาเลย
อ่าโอเคฮะ อีกแล้ว เอาสักที
เออ
ล้มกันจัง
มันมันเออมอไซค์ล้มอีกแล้วเหรอ
เหยียบสักทีเถอะ
โอ้โห น่าอนาถ
ขับไม่เป็นก็อย่าขับ
<chuckles>
แล้วพี่พอผมจะแซงพี่แรงคืออะไรฮะเนี่ย
<chuckles> เฮ้ยเราต้องออกขวาแล้วนะ
เอาเหรอเอาชิบหายละ
ใช่ ขวาเลยเข้าท้ายรถเลยฮะนี่ขวานี้เลยเนี่ย
<laughs> มัว มัวแต่จะไปมีเรื่องกับเขา
<chuckles> เกือบแล้วเกือบแล้วแม่คุณเนี่ยเผลอไม่ได้เลยนะ พาผมไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
เอาเอาเครื่องดับเครื่องดับ
เอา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 
ใส่เกียร์ผิดเอาเอาเอา
ว้ายตุ่ม
<laughs>
<laughs> ผมก็นึกว่าออกตัวไปแล้ว
sorry เครื่องมาดับ
ไฟแตกเลย
sorry sorry ฮะ พอดีคัดคัดมันลื่นฮะ
<laughs>
เคยเหยียบคัดแล้วคัดลื่นมั้ยล่ะ
อ่า
คัดมันลื่นคัดมันลื่นรถรถดับเลย
หัวเข่าแตกไหมล่ะ <laughs> หัวเข่าแตกไหมล่ะ
คัดดีดเท้าพอดีคัดดีดไอ้นี่ฮะดีดดีดไอ้น่องฮะ
อ๋อ
เขียวเลยตอนเนี้ย
<chuckles> แล้วมี อันนี้ออกมาขวางผมอีกแซงออกไปเลยแล้วกันนะ เกียดล้อ
มาแล้วมาเลยฮะ
ช้า มาร์คพินเนเคิล
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะฮะรอเลี้ยวรอเลี้ยว
ครับผม
เบรกนะครับ
ครับผม ซ้ายว่าง ขวาว่างครับ
มาเลยซ้ายว่างครับ หัวใจผมก็ว่าง
ไม่ใช่
อุ้ยว่างจริง
อ๋อโอเค อ่ะแล้วหมอนวดคนที่แล้วคุณไม่ได้คบกับเขาแล้วเหรอ
เฮ้ยอันนั้นเขาเรียกคนอันนั้นเขาเรียกคนคุย
<laughs> อ๋ออ๋อ
เออเราติดต่อกันเฉพาะเวลาเวลาเราเมื่อยอะไรเงี้ย
นี่ก็ อ๋อ
เรายังไม่คิดจริงจังฮะ
ไปนวดมาสตาร์ทนะนะ
อ่าใช่มัสตาร์ดฮะ
อืม
พอมัสตาร์ดแล้วก็เวลานวดเขาก็
มาสตาร์ทมาสตาร์ท
หยิบเบอร์เกอร์ให้ผมกินไงผมก็เทมัสตาร์ดลงไปฮะใส่แตงกวาใส่
อ๋อ อร่อยเลย
อะไรนะ ใส่ขึ้นช่ายใส่แตงกวาแล้วก็ราดน้ำซุปด้วยสรุปกินอะไรไม่รู้ว่า
อือฮะ อ่าแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิต
<laughs> สรุปกินอะไร
<laughs>
เบอร์เกอร์หรืออะไรสักอย่างไม่รู้ ไม่รู้ว่าเบอร์เกอร์หรือยำ
นะฮะ <laughs>
เออ
ใส่ทุกอย่างใช่ไหม
เออใส่ใส่ไปฮะท่านผู้ชม กินได้หมดแหละ เลี้ยวซ้ายนะครับ
เลี้ยวซ้ายครับผม
มาเลยโล่ง
โอ้ตรงนี้ก็ไม่เคยมานะเนี่ย
เลี้ยวซ้ายนะครับ ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับผม เอารอ
ใช่รู้สึกจะมากับ
นี่ผมไม่เคยมาเลย
ผ่านเก้ามั้ง
อ่า เพราะ Sunshine Corp เป็นไอ้นี่เว้ย เป็นอ่าอะไรนะ ไอ้ฟาร์ม
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
เออผมก็ไป ไปนั่นเฉยเลยฮะไปเป็นบริษัทก่อสร้างเฉยเลย
ไม่เป็นไรผมตามน้ำกับคุณไปละนี่นี่ครับ
<laughs>
เอาคนละคนละสองขาไปม้า
เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้คนละตัวก็ได้เนี่ยมีสามมีสามตัว
<laughs> เดี๋ยวเป็นม้าพิการนะ
คนละตัวเลย
<laughs> เดี๋ยวมันกลายเป็นม้าพิการนะไม่เอา พาดูวิวข้างนอกนะคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไร่แล้ว เออ Sunshine Corp เขาเป็น บริษัทเกี่ยวกับการเกษตรนะฮะอุตสาหกรรมเกษตร
แล้วเมื่อกี้ไปสร้างบ้านยังไง
เออนั่นน่ะสิ <laughs> จำผิดนะจำผิดนะขออภัยคุณผู้ชม
มาสเตอร์แอนด์ซันเนาะสร้างบ้าน
อืมเออเออใช่ โอ้ยรถเอเกี่ยวน่ารักจังเลย
เกี่ยวคนเกี่ยวสาวมาใช่ไหมน่ารัก
ใช่ไม่ใช่ อันมัน กระทัดรัดนะ
อืม
โอ้ผมส่งข้างในนู่นเลย อ๋อหน้าหน้าเข้าผมถอยเข้านี่ที่เดียวกันแน่เลยเนี่ย ถอยเข้าโรงนาใช่ไหม
อ่าไม่ถึงไม่ได้เข้าไปข้างในอ่ะอยู่แค่ข้างนอก
เออเออแค่นั่นแหละ แค่จ่อๆอยู่ข้างหน้านั่นแหละ ที่เดียวกันนะ ถอยก่อนเลยอ้นถอยก่อนเลย
มีคนอยู่ด้วยผมถอยไปทับมันเลยได้ไหม
ไม่ใจเย็นนะ
อ๋อเขามารอเปิด ประตู
เปิดตู้เปิดตู้ เปิดตู้ลงนาให้เราฮะ
โรงนานะจ๊ะเนี่ย
ไม่ใช่ <chuckles> ต้องมีนะจ๊ะด้วยเหรอ <chuckles>
เอาผมเห็นลุงก็ชอบพูดไงนะจ๊ะ
อ๋อ <chuckles> ทีเดียวกันเลยเนี่ย รูเดียวกันเลย
ตั้งไกลได้พันสี่
บีบแตรเลย
ใจเย็นนะ
บีบแตรไล่หน่อยฮะ
เราก็อยู่ไล่แล้วนะ
อ๋อ
ผมจอดรับตังค์ก่อนนะ
โอเคครับ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมไม่เยอะฮะ <laughs> เอาไปจ่ายค่าหมอก็หมดแล้ว
<laughs> <chuckles>
ไม่พออีกต่างหาก เดี๋ยวนี้หมอเขาไม่รับแล้วนะธรรมดา
ทำไมฮะ
เขารับแบบมี option พิเศษครับ
อ๋อ รับแบบเต็มระบบอ่ะ
พวกอะไรนะสแตนดง standard เขาไม่เอาแล้วเดี๋ยวนี้เขาเอาพวก deluxe premium แล้วสแตน standard พวกเขาว่ามันเป็นพวกพวกคนจนนะเขาบอกเขาไม่รับ
โอ้โห โอ้โห มีบังคับลูกค้าด้วยฮะ
เออถ้าแบบ standard นี่เอาไปเลยครับป้าแก่ๆอะไรเงี้ยอ่าถ้าอยากได้แบบสาวๆนี่ต้องแบบ
โอ้โห
deluxe ขึ้นนะอ่า
โหดเกิน
มีผ้าห่มก็พรีเมียมฮะ
เฮ้ย
เออถ้าแบบรายปีก็มีนะ
เฮ้ย
แต่รายปีใช้ได้เดือนละครั้งฮะ
เฮ้ย <chuckles>
<laughs>
โอเค นี่นะครับ เราก็ มาถึง Sunshine Corp นะฮะ อีก ในเมืองอะไรนะ ดอเลส ดอเลส นะฮะ
เดี๋ยวดาเลสฮะ
อ่า ดอเลส นะครับ อย่างปลอดภัยนะฮะ จูบตูดอ้นไปทีหนึ่งนะเมื่อกี้ <chuckles> ตรงทางเลี้ยว <chuckles> เบรกไม่ทัน
คัด คัดคัดมันลื่นคัดมันลื่นฮะ
<chuckles> โอเคครับคุณผู้ชม ถ้าชอบให้เราเล่น อเมริกัน Truck ก็คอมเมนต์มา บอกเราใต้คลิปได้นะครับ อยากให้เราลากงานอะไรในเกมก็เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ ยังไงกดฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่อง Mango Gaming แล้วก็ Aonly Channel เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้า คลิปนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ